เอานั่นมา
บ่ตาว่ามันเป็นร่องเสาเด้
สามเหลี่ยม มาเช่นเนาะเสานี่เนาะ
เออ เช้านี้น่ะชิมหาบ่บ่ตา
แล้วเนาะ
อ่าวางแผนไว้อย่างดี เออพี่น้องเอ้ย
เอาใช่เว้าแล้วกูบ่คิด
อื มมาเบิ่งดูบ่าวนุ่มมักอยู่บ่ห้องซำนี่ จอยบัดเพิ่นเฮ็ดแล้วแหละนี่ได้ครับคือว่าบ่ทันแล้วเนาะ บ่ทัน
ปิดเอาปูนมาปิดเองเลย
<laughs> อุ้ยเนาะ เอาปูนมาปิดเองว่าซั่น
เลือกแล้วงามแล้วงามแล้ว
คักแล้วเนาะ เออหั่นดิมัดขีดบัดหยังเออและโบกขึ้นท่าเพิ่น
เออคืองามโลดนะ เออเฮ็ดเอง
เออ <laughs> เรียบร้อย อยากได้ละเอียดกว่านี้เฮ็ดเอง
เอออยากเฮ็ดงามเนาะ
เออ พี่น้องเอ้ยเปิดภาพขึ้นมา เนาะพี่น้องเนาะ สำเร็จแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บ้านเฮือนของสาวตาบ่าวนุ่มพี่น้องเอ้ย เอาจังใดก็ขอกราบทักทายสบายดีครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ย พบเจอกันอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ทางบ้านทางเฮือนของสาวตาบ่าวนุ่มเพิ่นพี่น้องเอ้ย เอามาเบิ่งบัตรที่นี่พี่น้องเอ้ย ถือว่าเนาะพี่น้องเนาะ อ่าแปลกหูแปลกตาหลายหลายพี่น้องเอ้ย อ่าสวยสดงดงามเนาะ อ่า สิว่าจังใดพี่น้องเอ้ย ปาดโธ่ คักแล้วคักแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้ อืม กำลังตกแต่งเนาะพี่น้องเนาะ ลูกแก้วทางนั้น โอ้ ว้ายคือว่าอาบน้ำอยู่นะ <laughs> พี่น้องเอ้ย เอา แล้ว เป็นที่เรียบร้อยในการขึ้นพาข้างหน้าบ้านหน้าเฮือน อ่าตกแต่งบาดนี้ แต่ว่ามื้อนี้ถือว่าสิได้สำเร็จเสร็จสิ้นไว้เพียงแค่นี้ซะก่อนขอจบไว้ท่านซะ อ่ามื้ออื่นจังมาผสมประสานงานต่ออีกครั้งหนึ่งเนาะ พี่น้องเอ้ยนี่เห็นน้ำกระตารถแล้วก็ บวกให้กับกระติกรถห่วย มันรถอยากเข้ากันอยู่ได้นี่เนาะพี่น้องเนาะ ฮะมานี่เบิ่งดูเนาะ พี่น้องเอ้ย แนมเห็นกระติกน้ำติ๊กน้ำแข็งอดบ่ไหวพี่น้องเอ้ยบาทนี่เนาะ ต้องอ่าใส่สูตรลับซะแล้วพี่น้องเอ้ยมาแบ่งครึ่งก่อนพี่น้องเอ้ย กินเย็นเนาะพี่น้องเนาะ มา หมอต้าจะเคยกินบ่แบบนี้
เฮ้ยมายังอะไรทางว่าแท้
เดี๋ยวนี่ก็ใส่น้ำน้ำก้อนได้
เออพ่อไทยกันน้อย
เย็นเย็นจักบาทเนาะ
เมื่อก่อนบ่ได้กินได้หั่น
ห่วยโอ้ติ๊กน้ำแล้วเนาะ
เออเนาะเอาสบายดีเด้อเด้อพี่น้อง
พอดีเลยได้นี่เนาะ
นั่ง
ขนมได้บัดนี้เนี่ยคือ
แป๊บเดียวได้นี่
นี่สิประวานตื้นแล้วข่อยเบิ่งให้
เออหลายๆเออ แล้วถึงเลขหกโตเด้อมื้อเลย
ดีบ่ได้เป็นจี้วันดีได้
<laughs> ถึกเลข
เรียกกันเจ้ดีล้อบาทนี่เนาะ ห่วยพวกตัวนี่มักอยู่ได้พี่น้องเลย
มักเด้อสาธุเลยเด้อ
บ่อยากถึก
ตัวมักก็ได้นี่
บ่อยากถึกลายเดี๋ยวถึกห้าพัน
ว่ามาตั้งแต่เนาะอ่าดึกดำบรรพ์ตั้งแต่บ้านชาวต้ายังตั้งเสาครับ เอาพื้นเลขพกตัวห้าพันยังบ่ใกล้จักเทื่อ
น้องปานน้องหมวยพลาดแล้ว
โตสองโตก็ยังสิบ่ถึกแล้วอันเชียวหกโต
ว่าหลายคนไปจักเนาะ
เอาลายพูดบ่เอาสามโตบ่
ผู้เหนียวคักกะลีเนาะเพราะว่าห้างเสียงปุ่งปุ่งของบ่ซ้อ
มอเตอร์ไซค์
เลข
ครับคือว่าแล้วนั่นสร้างเพิ่นเพิ่นว่าเจ้าที่เฮงได้บ่นี่ว่าซั่นเอามาเฮ็ดเฮือนบ่เจ็บฮอดกระเพาะแล้วอะ กระเพาะบ่ขึ้น เออพูดมาแล้วทางนั้นเนาะเออ
ของฝากเด้ของฝากเด้
ได้อยู่บ่ของฝากนั่น เออ โอ้น้องป่าเนาะลายกับแกะญาติเสือน้องแววตาใช่ปะจ๊ะ
มันใช้เพิ่นไปซื้อเพอบ่
นักชื่อตัวชื่อหยังเนาะไปเที่ยว เออเจ้เด้เจ้ป่าเด้ บริการเอิ้นแล้วน้องป่าคือเก่าเอิ้นแล้วเจ้ป่าคือมื้อนี้
เจ เปลี่ยนไปแล้วเนาะ
เปลี่ยนไป กันอยู่ว่าน้องป่าเปลี่ยนไปแม่นบ้านน้องป่าเปลี่ยนไปเห็นในคลิปในเสียงเราอยู่ ถือว่างามเนาะทาสีทาหยังแล้วบ่ได้
ในคลิปค่อย
ฮะเจ้ายังท่านได้ลงหรอวะ
น้องปลา เอาน้องปลาเปลี่ยนไป
หมอว่าเฮือนเราหั่นใด
เออเออ
เอาคลิปเจ้าน้องป่าเปลี่ยนไปบ่
โบมาบ้านน้องปลาวันนี้เปลี่ยนไปมากเลย
โอ้เป็นอะไรอันจะว่าเปลี่ยนไป
เอาเฮือนเราเบิ่งโคตรนี่นะ
อืมทาสียังต้องอยู่เนาะ
ใช้สีใช้หยังต้องอยู่
บ่แล้วก็ดุนพอสมควรได้เว้ยลงไปน่ะเนาะตั้งแต่สิได้พี่น้องเอ้ย พอดีเบิดเลยปูนกันเนาะ เออพี่น้อง ทางสารก่อนไปอย่ามาปาดบุกิบมานี่หมอต้านะเบิ่งนี่
เออหางคอยกระเชื่องไว้จะดีเลย
เอา เกิดเน็ตพูดมาก่อน
เด็กเด็กน้อยนะจะไปคืดว่าจะไปดึงออกได้
เนาะโอ้ไอเดียดีไอเดียดี เอา
สิบห้าเนาะ
เออ
เฮ้ยเพิ่นเอาบ่วงไปตัก
ยังเฮ้ยเอาบ่วงเบิ่งเบิ่งดูฮะ คุณยังบ่วงเห็นยังนะ
ล่องอันนี้เฮ้อเด้ ล่องเตาอันนี้
หีบได้บ่หีบบ่ได้เด้
โอ้ ขีดได้บ่นะ
เอานั่น
บ่ตาว่าผมเป็นร่องเศร้าเด้
สามเหลี่ยม สิมาเส้นเนาะเสาเนาะ
เออ เช้านี้น่ะสิบห้าบ่บ่ตาแม่นน่ะเนาะ
แม่น่าสิบห้า
น่ะสิบห้า
ห้าตรงที่หกครับ
เออเพื่อบวงกัดเนาะ
สามเหลี่ยมบวกกัดอีกเจ็ดหนึ่ง สามเหลี่ยมเขาเนี่ย
เขิน หาบ่ใหญ่โพดหรอว่าเนาะเพราะว่านี่บวงก้านใหญ่เด้นี่
เขาเขาก็ทุบพกไปอีก
อืม ทุบเขาคันว่ามันใหญ่เนาะ
พอดีแล้วฮันบ่นุ่มเนาะมีแต่มากุ้มต้นใหญ่ๆไปอย่างไร
พอดีติ มักต้นต้นใหญ่ๆ โอ้ยเนาะเอาให้แล้วได้ชมใจแล้วช้าจักอย่างพี่น้องเลย
เอาดีได้บ่นุ่มเนาะบ่หยอกเลย
เอ๊บบาดนี่ มาบเขาให้
เสา เป็นร่องเนาะ
คันว่ามันบ่เป็นร่องมันผัดแบบคือจิลุยแบบหนึงหั่นนะ พอทางบ้านเฮาส่วนมากก็มีแต่ขีดเบิดแหละเนาะ ขีดเบิด ตัวแบบไม่ไผจับเลยนะ โอ้ เซียนลิ
ขีดแล้ว
ขีดร่องเสาร่องยางให้มันเป็นหน้าเป็นหนวดแนวว่าซั่นซะ
บอกจำบ่ขีดก็ผิดแผนแล้วเนาะ
อ่าวางแผนไว้อย่างดี
วางแผนไว้เลย
เอ อพี่น้องเอ้ย
ไม่ใช่เว้าแล้วคือบ่ขีด
อื มมาเบิ่งดูบ่าวนุ่มมักอยู่บ่ห้องซำนี่ จอยบัดเพิ่นเฮ็ดแล้วแหละนี่ได้ครับคือว่าบ่ทันแล้วเนาะ บ่ทัน
ปิดเอาปูนมาปิดเองเลย
<laughs> อุ้ยเนาะ เอาปูนมาปิดเองว่าซั่น
เลือกแล้วงามแล้วงามแล้ว
คักแล้วเนาะ เออหั่นเด้มัดขีดบัดหยังคือว่างามโลดนะ
โอ้มันแน่นอนแล้วว่าอยู่
เนาะเออพี่น้องบอกกับอ่านี่มันน่ะเพิ่นจับได้งามอีหลีนี่น่ะเหลี่ยมมันนี่แบบว่ามันเสมอเลย อ่าผู้บางคนขึ้นมาจับบ่เป็นนี่ปุ้งนะ
<laughs> กุ้งกลางบ่
อ่า
โอ้แบบมือต้วยต้วยใช้คือ
เออเนาะ ลงมานี่ก็ปั้นปั้นลงมานี่มันเรียบร้อยนะ ลองมาโดดซุบอ่ะ
นอนทุบเอา
ใส่กันเด้อ
เออทุบติด
อืม
ถึงนี่กลางเลยเด้มันมีเรื่องเลย เอ้ย
เออเราอยู่ที่กัน
เอองามแล้วบัดนี้พี่น้อง
นี่เป็น มองเขาได้แบบ
อ๋อ
เอาไหน
โอ้ขอบน้ำนี่แม่นขีดให้แล้วขอบประตูนี่ โอ้ถือว่า เดี๋ยวปะดีเด้นี่
เขาแห้งงามเนาะเนียนนั่นนี่
เออเนียนอยู่บาทนี่
งามเนาะ
มันแห้ง
ทุกสิ่งทุกอย่างบาทแล้วอะไรมันงามแล้วนะ เออ เอาพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าพูดละยังได้มาหลายมือดอกเฮือนน้องปลาก็ยังได้ลงไปดอกจักเทื่อ เออ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือว่าแล้วเห็นเขาอ้ายเพิ่นลงไปได้ช่วงนี้จักเป็นยังไง มีแนวพิษใจกันบ่เนาะ อืม
เบิ่งดู ประธาน
อืม
ประธาน
ประธานยังอันนี้
อ่าประธานต้นกล้า
ประธานต้นกะ เหมือนประธานป้องบ่
บอกเลขเด้อมื้อเลข
อ่า
ว้าวด้วยนะ
วันจันทร์เนี่ยนี่เนาะอะทู
โอเลขได้
ครับคือว่าอะไรคนนี่นะ บัตรมันออกจังว่าอันนี้นะ อย่างเช่นเลขกวงนั่นแหละข่อยว่าอยู่เลขกวงว่าซั่น เนาะ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้มึงไงเอียนะฮะ
อิ่ม
อืม
กินลายเด้
พอไปเน้นท้องแล้วเด้
อืมเอาเจ
เนอะ
ย
สร้างก็อิ่มเล็กน้อยก็อิ่มนมลาย
เป็นไงสร้างซี่แหละ
สร้างก็เหงา
จะแตก
สร้าง เนาะ น่ะ
บอกไว้จะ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 บอกว่าเลขนั้นเลขนี้นี่ป้าทุกเป็นเงินในถุงมีแต่อะไรกี่เคาะชื่ออยู่
นึข่อยสิบ่ชื่อลายดอก
ยันคนเต็มแต่พุ่นรถหมา
เออ คันว่าเฮงเทื่อนึงแหละมีเราได้ผู้เข้ามา
โอ้เฮ็ดหยังข่อย
อ่า คือกันกับรถบอต้านี่เรามาเสียหลักตัวที่ว่าซื้อถูกแล้วเพิ่นบ่เอาเงินให้
เพิ่นมีเอาเงินเนอแม่น
อ่า
แล้วเลยหลัง
แล้วเลยหลังจาก
บ่ถือบ่
นะ
นั้นล่ะ
ออกเลย
เอาเฮงแล้วหมู่มีเห่อเด้หมู่มีจ่าย
เอามื้อนั้นน่ะ ไปถิ่นพีนี่แหละรถต่ำกันเนาะรถต่ำกันรถ
อ่า
เออรถจักรนะบ่
มาเสียหลัก
เออแล้วแกก็เจ้าผมหมอก็อ๋อถามโตมเลย
อ่า
เออเลขรถบ่
นะ
มาเสียหลักนั่นตอนนั้นแหละ
ตาอ้อเลย ไม่ได้พี่
อันนี้
หมู่บ่ให้
เราไปเด้นี่
อืม
บ้าน
มื้อนั้นน่ะเด้
ว้า
มื้ออันรถจักรอัน
ควงเลยเนาะ
รถใหญ่จอดอยู่ก็ไปต่ำเอา
เอ อ
เลย
รถจักร
มื้อนั่นละ
ลาลายค่ะพี่ประจา
ลบ
มา
เมบักทึก
อืม
เมบักทึก
ผู้ต่ำค่ะ
บ่ผู้บ่ตามสิลี
อืม
คน
ตกแล้วก็ห้อง
คนบ้านนั้นบ้านใต้บ่นี่
คนที่ใกล้นี่ เอ้ยลอยนะ เออ
ก็ ทางดีเนาะ บ้านเวบ้านเหมานี่ทางเว
เออ
ทางแวกไม่เมา
ทางเวหอยเมา
บ้านใต้
เมตาทึกบ่ตาตึก
อ่า แต่ว่าคนบ้านหอยเมาก็ถือคือกันเหมือนกันนะแต่ก็บ่ได้คือกัน
ห้าหกคนบ่ได้ถือเรานั่น
ไม่ได้อีก
มุ้ยไผได้เลย
เออคือว่าเมื่อนั้นน่ะต้มตุ้นหมดเลย
ตุ้นเลย
เออบ่ได้เบิดจักคน
อ่า แล้วว่าข่อยบ่ได้ขายเว็บนี่แล้วว่าหลายๆคนก็เว้ากันกับข่อยแหละเอ้า
น่า อันเด้
อ่าเจ้าคืออ่า บ่บอกคือข่อยว่าเจ้าขายเว็บใดไว้เจ้าไปถามเราว่า
อ่า
อืมมีมีได้เฮาเวียนอีก
ตัดปัญหาว่าบ่ได้ถามเลย
ก็เดียวว่าขายเว็บมันว่าทั่วไปแบบว่าธรรมดาเฮานี่มีเว็บวิเศษวิชาอีกบ่ซั่น
เออคือไปทื่อแล้วขนาดนั้นเนาะ
เนาะ
อันนั้นนั่นเฮาอย่าไปซื้อแบบเลยมัน
อืม
เอ
บอกคือสมมุติเฮาซื้อเล็กลาวเฮาก็ซื้อเล็กลาว
อ อ่า
เลย
เด็กไทยอ้อเฮาก็ซื้อเล็กไทย
อันนั้นแหละว่า สมมติเฮาซื้อ
แม่น
บัด
บอกเอ่อคันว่าบอกก่อนนี่ใครอยู่เนาะว่าว่าเจ้าขายจากเว็บจากเว็บบางเทื่ออยากชื่อเบิดชองเด้
เฮาซื้อแล้วหมู่ปีนอีก เออเฮาก็ต้องบ่แนะนำมันบอก
อ่า
เออข่อยบ่ได้ขายเด้อเว็บนั่นเว็บนี่เนาะ
อันนี้เราบัดเขาถือปั๊บ
อืมเหมาะแล้วจ้ะ
เลย
ปีนไม่ค่ะ
มาเสียรักตัวนั่นแหละ
โอ้ยมันเจริญกันนะ
<laughs>
โอ้ยโอ้ย
เฮ็ดจังไดจะเพิ่นตัวเพิ่นต้มไปแล้วก็แล้วไป
ครับ มันบ่ให้พอตู้
เออหำบ่ตลอดดอก
นอนอยู่คนเดียว
โอ้เหลี่ยมตัวนี้ยังทันได้จับบ่นี่
แล้วมองกับเขาได้ประมาณ
อืม อ่า
ลำมูบ่อยากให้เฮาลี
ยังอยู่ตัวนี้เนาะ
แค่หมู่ว่าว่าโอ๊ย
อืม ตัวนี้แล้วก็ได้ขูดคือกัน ขีดพร้อมกันเลย
มันวิธี
อ่าตัว
มันสมัครก็จะเห็น แต่
อืม
แม่นความเล่าหรือบ่แม่นเฮาก็บ่จักแนวตัวเราซื้อหมู่บ่ได้บอกเด้
การจะมัดกันยังเติม กันซะพี่น้องเลย
เอาผู้จ้าง เอาผู้ถือเขาก็เสียใจเลยเฮาบ่ได้เนาะ
เอาชื่อหกโมงหกโมงเนาะ
เนาะ
อ่า
อ๋อก็มันออกอันสี่อ่า
หาลูก
เฮาซื้อสี่โมงแม่นแหละมันออกสายสี่
ไปซื้อหาโมง
ห้าโมงบ่ตลอด
หาโมงแรงหาโมงหกโมง
หาโมงหาโมงหกโมงนี่แหละ
มันก็ออกหกโมงห้าห้าโมงเนาะยันขายห้าโมงเลย
ถึกตรงเป๊ะอยู่ อืม เฮ้อ ว่าเพิ่นต้มไก่ชูนั่นกินนะบัดนี้
บ่กิน
อ่า
แม่เพิ่นบอกอันนั้นน่ะ
เพราะว่าบ่กินยังไร
น่ะต้นกล้าแนมอยู่เนาะอ่าพอได้แว่นพอเฒ่าหันซื้อมาอัดปากให้
เออพ่อเฒ่าบ่ซื้อ
ว้ายพอเฒ่าได้ซื้อให้ฮะ
เด้แม่นั่นพ่อเฒ่าซื้อพ่อตาซื้อ
ซื้อให้แต่ยังน้อยพูน
ปาดออกมันอันหูดัง
<laughs>
มันเวอร์โพดปาด
ป้าก็อี
มันเบอร์
ออก
นั่นลูกเคยหายใจไม่ได้อีบ่บาดอ้อ
ซื้อให้ลูกเขยเพิ่นนะ
น่าดูดง่อยๆไม่ให้เออดูดเออ มันมาดูเลยเนี่ย
เอ่ออยู่แต่น้ำนี่แหล้วเพิ่นแต่ละมื้อนะ
มันเบิ่ง
แล้ว
อืม
เละใหญ่มาใหญ่มาก็เริ่มไหม้ม่านขาวมาขาวมาเลย
เออ จักขาวจักดำนะเรานะ
อ๋อช่วงน้อยแบบป้อจนเอิ้นน้องท้องแดงวะ
ผมพ่อมาอู้ละ
ทองแดงที่แต่ว่าเจ้าเจ้าเจออยู่ว่าทองแดงนะ
ตัวเองว่า
เบียดเบียนวะ
ให้มันเบิ่ง
เชไปข่อย
มันไม่นี่จะพ่อเนาะ
ให้อยู่แหละ
ผิวหนัง
อืม
เป็นบ่ให้เว้า
เป็นผิวหนังคู่เดียว
แล้วแล้วอีโมคอยจน
เป็นไงเนาะ
บ่ได้
เคี้ยว
อ่า
เคี้ยวป้าดำอะไรเขา
โดย
บ่แม่นลูกเพิ่นได้หรอขาว
ก็จนเคี้ยว
โดย
แต่ว่าเลิกกับขาวเนาะ
ว้า
แล้วก็ขาวแล้วก็ขาว
ให้แน่เลิกกัน
เขาอู้ลูกเขาก็ยังว่าได้แม่กับลูกเขาคือกัน
คู่ น้ำ
ลูกกับขาว
วีน
ยุคนี้มันเดี๋ยวเดี๋ยวมันงามเองมันหยก
ยกดัดแปลงเด้
เออมันไม่ยากดอก
โดย
ไปรับเอาบ่ ไปกรุงเทพก็เป็นเอาอยู่
อ่าเบิ่งอย่างใกล้ชิดเลยเนาะอ่าเฒ่าแก่เพิ่นนี่ เฮียหนุ่มกับเฮียต้นกล้านี่ไหม
เก็บความละเอียดนั่นแหละ
อ่าเก็บความละเอียดเด้ คันอยากได้ละเอียดกว่านี้ก็คือข่อยเว้าและโบกขึ้นท่าเพิ่น
เออเฮ็ดเอง
เออ
ตายแล้วจ้าง
<laughs> เรียบร้อย อยากได้ละเอียดกว่านี้เฮ็ดเอง
จ้างก็ว่านั่นน่ะนี่
เอออยากเฮ็ดงามเนาะเฮ็ดงามเฮ็ดเอา
เออ เป็นไดบาดนี้
เออ
เจ้าอย่าเก็บรายละเอียดเลยเด้อเข้าใจกันหมดแล้วนะ
เครื่องก็จะเต็มแล้ว
เออ
โอ้ยขัดแขนจะใช้ได้
เบิ่งคือว่าโมนบ่โมเอ็ดลูกง่อย
เบิ่งคือปั่น
อืม
ๆเราไปเอ็ดเองนะเจ้าเป็นไข้แล้วหม้อ
เชไปอีกเนาะอืม
ฮอดบ่หาขู่โบกอะ
ปวดแขน
เมื่อยเขาจะจ้อยใช่ไหม
แขนลอยไปแล้ว
เจอผู้บ่เคยในแห่งกระเต็ก
เออ ผู้เคยกัน
โอ้ยทั้งนั้นขึ้นไปตักงูตักไง่อีกแล้วล่ะ <laughs>
ปัญหาตั้งสูงบ่ดอก
เออ เพิ่นน่ะคันว่าแล้วก็เรียนจบสูงกว่าหมู่นะ อ่า
ตัวเบาได้นี่
อ่า แต่ว่าตัวนั้นนี่แม่นบล็อกว่ำเขาในเนาะ บล็อกมันจะก้มเขาในโพด
เพราะว่าตั้งแต่ว่าโบกพูดนะอ้าวคือ
แม่นอ้างปึงอยู่แต่ว่าชุมนี้นี่เต็มชุมนี้พี่น้อง จะจะเอ้ายังคือใส่บ่เต็มว่าซั่นว่าไปใส่เต็มมันก็เงียนแต่แงกอยู่แล้วบาดนี่
เอา เออเอาไปเอาตามนั่นแหละได้
เนาะ บ่เนาะ ว่าทุกจับผ้าจับมีดเทกันแท้ๆนี่
มันไม่บ่งก็ได้ว่า
ถูกต้องปองดองกันครับคือทาง
เพิ่นสิพาลูกไปเป่าหั่นน่ะ
ฮะ
เพิ่นก็ลืมมื้อนี้วันศีล
เออ
ลืมพาน้องวันไปเป่าค่ะ
เนี่ยดอกชิ้นหน้าก่อน มือห่อเข่าก่อน
เดือนหนึ่งผู้ใดเทื่อหนึ่งเด้เพราะว่าตอน
เอาชินชินชินเพลงได้บ่นี่
เออ
แม่
สินเพลงไปสินดับก็ได้
ว่าชิ้นใหญ่
ไปสินดับก็ได้
ชิ้นเพ่งกับชิ้นดับ
ไปสินดับก็ได้เอานะ
เป่าเองก็ได้แต่น้องเว้ย
ว่าอะไรเจ้า
เออสิพากันไปเป้าบ่นะ เออเอ้า โอ้ยสบายดี
นะคนไปไป
ไปคู่ศิลเป็นความเบานุ่มบาดนี่
เลย
เออวันนั้นว่าเดือนละเทื่อ สินยังมันสินยัง เออ หัวโลหน้ากันบาดนี่ บ่จื้ออีกแล้วเออเบานุ่มได้สินยัง
อืมกินเพลง
เออ
กินหยังก็
เออ <laughs> ชิมเดียวหัวลูกเนาะ อืมแม่นแหละเนาะอ่าเดือนหนึ่งสองเทื่อคือเจ้านะแม่นว่าเดือนละเทื่อดอก เออมันสินกินนี่ก็ไปสินนี่ก็ไป
เลย
ไอ้สินดับอีกก็ไปอีกนี่
เลย
มือห่อเข่าเนาะเฮงไปได้อพี่น้องเลย สินดับ สิพากันไปแล้วบ่หรือว่าถ้าสร้างเพิ่นเลิกนี่ก่อน
ไม่รู้
ถ้าสร้างเพิ่นเลิกก่อนติ หรือว่ายันรอคิว
โดยอาคันทาสร้างเพนเลอะเมื่อคนหลายเด้อ
เออ เออสิพากันไปเดี๋ยวนี้แล้วติ
โดย กับบ่ฮู้ว่าจักจักโมงแหละนี่จักโมงไว้ถามนี่
อ่า อ่าสองโมงสี่สิบสาม
เออสามโมงอย่างนี้
สามโมงก่อนจ้ะ
เออ
มันบ่มีโมงแล้วนั่นแหละ
เออ เออพี่น้องเอ้ยแต่ว่าทั้งน้องโม่แล้วก็ทั้งเดินทางย่ำนะเนาะวันที่สิบเก้าฮอดมือนั้นมือหมายแล้วแหละ
มันบ่มีโมง โดย
เออเรามาเล่นน้ำเราก็ว่าอยู่บ่ไปรอบนี้ ใส่แคว
โดย
ถอนแคว
ตอนแค้ว
เออแบบมันเป็นแควแมงติ
โดย
ยังไงเนาะไปก็ไปเสริมอ่ะ เอาแล้วเพ้นแขวนะเสริมเพ้นแขวเลยฟังน้องเราว่ามันเห็นเห็นเป็นรูปห้างของพันเราปะ
โมโม่
อืม ดมไรเนาะ ดมเป็นดม
หลายหลาย
เออเออ พี่น้องเอ้ยนั่นแหละทั้งนี้ก็กำลังกะเคียมนี่นะเพิ่นมาเลยแม่นบ่
บ่
บ่
ขึ้นมาแล้วแต่นะพุ่น
เออ ผ่านยังเนาะ เออ เอาเอาตีรถไปหัวบ่บ่นุ่ม แปลงแล้วบ่บีมันนะ อืม เพิ่นคือเพิ่นนี่เจออุปสรรคไงพี่น้องเจออุปสรรคไงเนาะ อ่า เอาถือว่าโอเคพี่น้องไอ้บาทนี้เนาะเรือนซาน ของไอ้นุ่มเพิ่นพี่น้องเอ้ย ถือว่าเป็นลูกเป็นร่างอะได้พี่น้องเอ้ย เออ คัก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 เนาะพี่น้องเนาะ อ่าเบิดงามน้ำซ้ำนี่แหล้วพี่น้องเอ้ยงามกว่านี้ก็เฮ็ดเองคือสร้างเพิ่นเว้าหั่นละ <laughs> พ่อจนเบานุ่มเกือบหงายหลังเนาะ ข่อยก็สิได้นี่อีกแล้วบ่าวนุ่มเว้ยเนาะ เบิ่งนี่อ่าทางห้านเพิ่นเฮ็ดให้ข่อยนะ อ่าบ่แม่นเบรกของมันเพิ่นเอามาใส่ให้ข่อยกัดอันนี้จนเหียดโอ้ย
ที่ปลาย เนาะนี่ชงอันนี้รถแห้ง
ฮะ อันนี้มันรุดได้บ่นุ่ม อ่ามันบ่ถึงนะ เห็นว่ามันบ่ถึงเห็นเนาะลายมันบ่ได้คัดกัน รุดมาหน้าพี่ ข่อยว่าอยู่รถเป็นหยังคือดังอีดอีด เมื่อฮอดห้านบ้านหนองเงินนี่ให้เพิ่นเปลี่ยนให้แล้วข่อยก็ได้ ได้ เอาความปลอดภัยไว้ก่อน กัดหน่อยแน่ ที่จริงมันเท่าแต่นี้อันนี้มันกัดจนขวบมาพี่เลย
จนว่ามันสินั่นแหละเนาะจนมันวางเนาะ
อืมจนบาง
บ่
เดี๋ยว
เคยช่างถามเพิ่นเรื่องที่เทื่อพี่น้องเลย
เฮ้ย
บ่แม่นนั่นแหละ
เออเบิ่งถามเพิ่นก่อนว่าซั่นเนาะ อ่า
เฮ็ดข่อยคักเฮ็ดข่อยแน่ลีว่ะโอ้ยพี่น้อง
บ่บ่เวียนได้
ฮะ
สเปคเพิ่นเนาะ
เอาแล้วสร้างว่าวแท้บาทมันบ่แม่นเรื่องจริงก็เว้าเนาะบาทนี่
เอา
โอ้
ถามไผจีบให้ก่อนเนาะเพิ่นว่าบ่เวียดเพิ่นว่าทักมาเพิ่นว่าตอนนั้นเจ้าอยู่สวรรค์บ่
ย
บ่อยู่บ้านนั่นแหละมาบ้านแล้วมาบ้านได้ประมาณสองปีสามปี
เออ
เอาอ่าบ่แม่นความจริงไปเว้าแล้วบาทนี่เนาะโอ้ยข่อยคนบักรอสิไปหาแชทหาคนง่าย
บ่ค่อยลงไปอยู่สวรรค์ประมาณ
เอ้ ยพี่น้องเอ้ย
ก็เลยเป็นเว้าลาว
ฮะเนาะพี่น้องเนาะ
ให้ข่อยคนลาวเทิงแต่ว่าเว้าลาวได้
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะพบเจอคลิปต่อไปนะคลิปนี้ผิดพลาดประการใดทางบ่เวียดเองต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเอาท้ายนี้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยสบายดีสบายดี